ผมวินหัวแม่ สิฮาก กินก๋วยจั๊บ กินก๋วยจั๊บบัดนี้นี่ไอ้เพิ่นสั่งพิเศษหมูกรอบมั้ง กินตั้งแต่ 11 โมง ผมยังรู้สึกว่าผมได้กินหมูกรอบอยู่เท่าเดียวนี้ หิว
สวัสดีครับพี่น้อง สาวแจ๊กกี้ผีบ่อยากค่ะ เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้อง <laughs> เมื่อบอสข่อยกลับมาจากไปเที่ยวเชียงใหม่ เมื่อคืนไปออกคอนเสิร์ตอยู่อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดร จั่งใดจั่งว่าผมวินหัวแหมปะนะ เอาคือสิวินหัว เฮาค้างบ่ ว่าน่าสิแม่นเนาะ <laughs> ข่อยฮู้นะว่าหมู่เจ้าคิดอิหยัง ข่อยฮู้เด้ หมู่เจ้าคิดหยังอยู่ <laughs> หรือว่าจะเป็น คิดบวก คิดบวก เราอาจสิแบบว่า แนวเราบ่ค่อยได้พักผ่อนเนาะ มื้อวานเราก็มาบ้านพักกันบ่ล่ะ บัดนี้ก็ฟ้าวแล่นไปงาน ก็อาจสิบ่ได้กินข้าวกินน้ำ บัดนี้ก็เลยไปกินก๋วยจั๊บบ่ฮึ <laughs> ก็เลยวิน โดนๆ ได้กินข้าวจั่งซี้ โอ้ย หมู่เจ้าก็คิดไปได้ แต่ความจริงก็คือหมู่เจ้าคิดนั่นล่ะ <laughs> ข้อยก็คิดคือกันกับหมู่เจ้าคิดนั่นล่ะ <laughs> ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะคะ โอ้ย ฝันจะเป็นจริงแล้วเหรอเนี่ย
บ่ได้แต่งหน้าหลายมื้อ ผมวินหัวแม่ สิฮาก กินก๋วยจั๊บ กินก๋วยจั๊บบัดนี้นี่ไอ้เพิ่นสั่งพิเศษหมูกรอบมั้ง กินตั้งแต่ 11 โมง ผมยังรู้สึกว่าผมได้กินหมูกรอบอยู่เท่าเดียวนี้ หิว เพราะว่านอนน้อยด้วยนะครับ เมื่อคืนก็นอนตี 2 ย่างอ้อมเวทีอยู่ ไปเดินดูว่าจะปรับเปลี่ยนตรงไหนให้มันดู ให้คนดูดูแล้วได้เห็นว่าเราพัฒนา ไปเลาะเบิ่งฉาก เลาะเบิ่งไฟ ทำชุด อิหยังก็ล่ะ ไอ้ ดูแดนเซอร์ ทำตัวอย่างชุดให้แดนเซอร์ ให้ทีมตัดชุด ขึ้นแพทเทิร์นให้ทีมตัดชุด แล้วได้ก็เกือบตี 2 ตี 3 พอดี 7 โมงเช้าเจ้าภาพมาจากอำเภอภูเขียวมาจ้าง ก็ได้ลุกขึ้นมา น้ำบ่อาบ ส่วยตะหนามาเซ็นสัญญา <laughs> จองไปไหม <laughs> สิขึ้นเวทีแล้วครับผม จวงไล่ให้พ่อเนี่ย ไล่ให้พ่อเนี่ย ไล่อยู่ทางนอกนี่ก็ได้ ไล่อยู่ทางหลังนี่แหละ เดี๋ยวฝากจวงไล่ให้นะครับ